คือไม่ได้เก่งแต่กำเนิดแต่เก่งด้วยการเลี้ยงดูก็เป็นอีกหนึ่งประเภทนะครับ ทั้งหมดนี้เกิดจากความอุตสาหะพยายามของพ่อแม่ที่จะช่วยพัฒนาสมองเด็กตั้งแต่ช่วงปฐมวัยคำว่าปฐมวัยคือตั้งแต่อนุบาลเลยนะตั้งแต่ก่อนเข้าอนุบาลอีก วิธีการเลี้ยงลูกฉลาดก็ได้แก่ เห็นคำว่าได้แก่ไหม น้องเชื่อว่าจะมีเด็กประมาณครึ่งประเทศไหมที่งับเหยื่อคำว่าได้แก่ มี แล้วจริงๆคำว่าเลี้ยงลูกให้ฉลาดคำนี้คือคำว่าอะไรครับ เด็กที่ฉลาดโดยการเลี้ยงดู วิธีการเลี้ยงลูกให้ฉลาดได้แก่การอ่านหนังสือให้เด็กฟังการให้เด็กร้องเพลงและฝึกฟังและฝึกร้องวิธีเหล่านี้ก็คือเบอร์4กับเบอร์5วิธีเหล่านี้คือเป็นการแทน2ตัวนี้ครับ วิธีเหล่านี้ สามารถทำให้เด็กพัฒนาค่า EQ ได้IQ ได้แม้จะไม่ได้มีสมองดีมาแต่เกิด ก็นี่ครับ อันนี้คือไม่ได้มีสมองดีแต่เกิดใช่ไหม แต่มันทำให้เกิดฉลาดขึ้นมาได้แม้จะมี IQ ต่ำตั้งแต่เกิด คือสองสิ่งนี้ช่วยทำให้เกิดเด็กที่ฉลาดได้โดยการเลี้ยงดูนั่นเองนะครับ มันนวลป่ะคำพูดไม่ชัดใช่ไหมเราจะไม่ชาร์ปมากแต่เราจะทำให้มันนวลๆเนาะ ทุกคนนึกออกนะ นี่คือแนวข้อสอบหลังๆเขาจะเขียนแบบนวลๆเมื่อพ้นระยะวัยหนึ่งสมองเราจะค่อยๆพัฒนาช้าลงช้าลงนะครับช่วงเด็กแรกเกิดก็โอ้โหกราฟสูงพอเริ่มมันก็จะเริ่มนั่นแล้วยิ่งแก่ลงแล้ว <laughs> นะครับพี่ก็เริ่มแล้วนะครับ <laughs> อ่ะมา อย่างไรก็ดีเด็กบางกลุ่มไม่ได้มีสมองเฉลียวฉลาดแต่ก็ทำให้เกิดผลการเรียนที่ดีได้นะครับเด็กกลุ่มนี้เราเรียกว่าเป็นเด็กที่เรียนเก่งโดยอาศัยความเพียรพยายาม11แปลว่าเด็กเรียนเก่งใช่ไหม อีกประเภทหนึ่งคือเก่งด้วยความอะไร พยายาม สรุป2กับ10เนี่ยครับมันเป็นเด็กที่ IQ ดีแต่2นี่คือเกิดมาดีเลย10นี่เกิดมาอาจจะไม่ค่อยดีนักแต่พ่อแม่พัฒนาตั้งแต่ช่วงเล็กเห็นไหม แต่ เบอร์ 6เนี่ย พ่อแม่ไม่ได้ดูแลมากแต่พอมาโตปุ๊บเราขยันเข้าสู้หัวไม่ดีแต่ขยันนะทำไมอ่ะใช่ป่ะก็สามารถทำผลการเรียนได้ครับเขาบอกว่าเด็กกลุ่มนี้มักจะมีคุณสมบัติดีเด่นในด้านต่างๆขีดเส้นใต้คำว่าเด็กกลุ่มนี้ ขอเพิ่มให้นิดนึง คำว่านี้ คำว่าดังกล่าว และคำว่าข้างต้นจะเป็นคำที่ข้อสอบ แกดในปีเก่าๆใช้บ่อยมาก มันแปลว่าสิ่งนี้เราพูดมาหรือยัง พูดมาแล้วเมื่อเรารู้ว่าพูดมาแล้วเราพยายามหา reference ให้มันว่ามันอ้างอิงมาจากเบอร์อะไรใช่ไหม เด็กกลุ่มนี้มันควรจะเป็นกลุ่ม2กลุ่ม10หรือกลุ่ม6 2 10 หรือ 6 6 ถูกไหมมันควรจะเป็นกลุ่ม 6 เพราะมันอยู่ในย่อหน้าเดียวกันใช่ไหมเพิ่งพูดมาแมปนะครับ เด็กกลุ่มนี้มีคุณสมบัติเป็น1ใน3คำของ keyword ที่เราท่องของเกรดอะไรนะ ดีนั่นก็คือคำว่า ลักษณะองค์ประกอบและคุณสมบัติ16จึงเป็นแม่ของอะไรบ้าง6เป็นแม่ของอะไรบ้าง7และ8ครับ แต่อย่างไรก็ดีนะ หากเรามีตัวขี้เกียจเข้ามาในชีวิตเนี่ยไอ้พวก IQ ดีหรือ IQ ไม่ดีก็ตาม แต่ถ้ามีความขี้เกียจเข้ามา น้องครับ มันจะขัดขวางการเป็นเด็กเรียนเก่งซึ่งเด็กเรียนเก่งเขาพูดคำรวมใช่ป่ะเป็นคำสั้นๆนั่นก็สื่อถึงไหนย่อยหรือใหญ่ ใหญ่เลยมันจะขัดขวางการเป็นเด็กเรียนเก่งสิ่งนี้คือเบอร์9 9ค่า1ใช้คำว่าขัดขวาง keyword เราคือห้ามลดยับยั้งป้องกันขัดขวาง จบแล้ว เด็กพอได้ป่ะอย่าเพิ่งเบื่อนะ เพิ่งเรียนไปแค่ไม่นานเราจะมาช่วยกันตอบนะครับหลักการการตอบขอ4พยางค์ตอบยังไงครับ ตอบออกจากตัวอีกรอบนึงเทปพูดพร้อมกัน ตอบออกจากตัวอีกรอบ ตอบออกจากตัวข้อหนึ่งออกกี่เส้น เส้นสีแดงออกหรือเข้า เข้าออกแค่3ข้อ1จึงตอบพี่ไม่จดน้องพูดพี่พูดแล้วน้องจดนะครับ ข้อ1ตอบ02 D 06 D และ10 D อย่าลืมเรียงเลขจากน้อยไปหามาก 02 D 06 D และ 10 D นะครับ ข้อ2ตอบ 99H ออกไปไหนไม่ได้ ข้อ3ตอบ 02A นะครับออกไปหา2ด้วยเส้นลูกศร4กับ5ตอบเหมือนกันว่า 10A นะครับออกไปหา10ด้วยรูปลูกศร ข้อ6ตอบ 07D 08D 78ออกไปไหนไม่ได้ตอบ 99H ข้อ9ตอบ 01F เพราะว่ามันเป็นรูปกากบาท และ10ตอบ 99H ออกไปไหนไม่ได้นะครับ โอเค พัวนะเสร็จแล้วนะลบ วันนี้เราได้เนื้อหามาพอสมควรแล้วเดี๋ยวพี่จะขอสรุปนิดนึงนะครับ บอกแล้ววิชาของแกดมันเป็นเรื่องของสองคำครับคือเกรด กับกล่องเกรดคือความสัมอะไรครับ ความสัมพันธ์เกรดคือความสัมพันธ์กล่องก็คือรหัสที่เราต้องมาดูว่ามันสัมพันธ์กันอย่างไรใช่ไหมครับ แต่ละกล่องเราได้มาไงครับ เขามีตัวอะไรให้เรา ตัวเข้มตัวเข้มจะมีเบอร์ให้เราถูกไหมเบอร์3เบอร์4แล้วการที่เราบอกว่าสัมพันธ์กันอย่างไรเราดูจากอะไรนะ ดูจากบริบทคำที่อยู่ข้างเคียงถูกไหม ในกล่องเราอย่าไปดูนะจะโดนหลอกได้เกรดจะอยู่นอกกล่องเสมอน้องดูบริบทข้างเคียง บางทีข้อสอบพยายามจะหลอกเราโดยการเปลี่ยนคำพูดใช้ลูกเล่นทางภาษานะครับคำขยายการใช้คำเขาเรียกว่า paraphrase คือ เขาเรียกว่าอะไรอะเปลี่ยนคำพูดแต่ความหมายเหมือนเดิมนะครับ ยาวเลย สิ่งที่เราจะทำได้คือเราต้องฝึกฝนบ่อยๆอย่าลืมมี3ข้อนะแกดข้อแรกก็คือ good concept ใช่ไหม a lot of practice ฝึกเยอะๆ และสุดท้ายคืออะไรครับ thoroughness ครับความละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบนะครับ คอนเซปต์แม่นยำ ทำโจทย์เสมอแล้วก็อย่าเผลอสะเพร่านะครับสุดท้ายบวกดวงไปอีกถ้าได้ดวงแล้วก็อาจจะได้เต็มอ่ะเดี๋ยวพี่ขอฝากนิดนึงอย่าลืมไปกดไลค์เพจอาจารย์ขลุ่ยและไปโหลดอะไร ข้อสอบมาทำอยู่ในนี้เพียบเลย a lot of practice นะ เพจคือหน้าตาเป็นยังไงน้องดูในชีตโหลดชีตหรือยังในวิดีโอ โหลดแล้วชีตหน้าแรกข้างล่างจะมีตัวเบอร์เริ่มเลยครับ facebook.com/ อาจารย์จุดขลุ่ยเห็นไหมทำไมต้องจุด dot หรือถ้าจะง่ายกว่านั้น search bar ของ Facebook นะครับน้องพิมพ์ A J แล้วก็อะไรขลุ่ยเจอแน่นอนครับ กดไลค์เข้าไป แต่ถ้ากดแล้วไม่โหลดข้อสอบอย่าไปกด <laughs> กดไลค์ก็ต้องใช้ประโยชน์ด้วยนะครับฝึกข้อสอบเยอะๆแล้วพี่เชื่อว่าจะได้เต็มเนาะเราต้องมีทั้งอย่างนะคอนเซปต์ดีได้คอนเซปต์ไปแล้วใช่ปะฝึกบ่อยๆ และ ทำด้วยความละเอียดรอบคอบ และอย่าลืมฝากไปดูคลิป11ตอนที่เป็นพื้นฐานพี่จะบอกวิธีคิดคะแนนวิธีติดลบด้วยนะในคลิปนั้นลองไปอ่านดูนะครับเอ้ยไปเปิดดู <laughs> คลิปนะครับนะ โอเคพี่ขออวยพรแล้วกันนะวันนี้ก็เราร่วม ทำบุญด้วยกันนะอย่างน้อยเด็กในห้องส่ง แล้วเด็กวิดีโอก็เป็นห้องลับใช่ไหมเด็กห้องลับนี่ก็อย่าลืมไปดูแล้วไปทำโจทย์เด็กห้องส่งก็ขอบคุณมากที่มาร่วมในวันนี้พี่เชื่อว่าความตั้งใจแล้วก็ ความพยายามมุ่งมั่นของเรานะจะทำนำพาเราไปสู่ คะแนน150แล้วเป็นต้นทุนในการใช้เข้ามหาวิทยาลัยต่อไปนะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตนะแล้วยังไงอย่าลืมไปแนะนำเพื่อนๆนะกดไลค์เพจอาจารย์ขลุ่ยเยอะๆ ขอบคุณครับสวัสดีครับรักทุกคนรักทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับ